ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมนายสมดีคชายั่งยืนนะครับรองผู้ว่าการจังหวัด ฝ่ายว่าด้านความมั่นคงนะครับ ก็ขออนุญาตมากราบเรียน ท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับว่า ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เรานะครับ ที่เกิดเหตุ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีวาตภัยเกิดขึ้นโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภาห้าหกเราเนี่ยนะครับในพื้นที่ถึงสิบอำเภอและสี่สิบสี่ตำบลนะครับ มีราษฎรได้รับความเดือดร้อนเนี่ย หนึ่งพัน ครัวเรือนเศษนะครับ โดยในพื้นที่สิบอำเภอเนี่ยก็มีอำเภอชุมตะบงนะครับอำเภอชุมแสงอำเภอท่าตะโกอำเภอหนองบัว ไผ่สาลีตาคลีตากฟ้าก้าวเลี้ยวอำเภอเมือง และอำเภอลาดยาวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะกว้างขวางและก็ครอบคลุมไป เกือบทั้งจังหวัดเรานะครับ ใน ภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจากช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาเนี่ย เป็นช่วงเป็นลักษณะพายุฤดูร้อนนะครับเป็นลมกระโชกแรงนะครับก็ทำให้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของบ้านเรือน ที่เสียหายนะครับหลังคาเปิดฝาบ้านพังนะครับที่จากที่ท่าน ผู้ว่าแล้วก็ผมเองเนี่ยนะครับไปตรวจเยี่ยมราษฎรเนี่ย ก็เห็นสภาพแล้วก็ต้องยอมรับครับว่า ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะครับ ในเรื่องความช่วยเหลือเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเนี่ย จุดที่เกิดเหตุทุกครั้งเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้ว่าชัยโรจน์มีแดงและก็ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านอมรรัตน์มีแดงเนี่ยนะครับ ท่านก็จะออกไปช่วยเหลือโดยแจกถุงยังชีพให้นะครับ โดยในส่วนของท่านผู้ว่าเนี่ยก็จะใช้เงินทดลองราชการ ซื้อถุงยังชีพสำหรับราษฎรที่ ไม่สามารถจะดำรงชีพได้ตามปกตินะครับส่วนท่านนายกเหล่ากาชาดก็จะเสริม ในส่วนของถุงกาชาดที่ขาดนะครับที่ไม่สามารถจะใช้เงินของเงินทดลองราชการได้ ก็จะเสริมเสริมของท่านผู้ว่าไปแล้วก็รวมทั้งท่านก็จะไปช่วยเรื่องเกี่ยวกับ วัสดุอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับพวกเช่นเตาแก๊สบ้าง นะครับหม้อหุงข้าวบ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นเสื้อนักเรียนของเด็กๆนะครับที่ท่านก็จะไปช่วย ในอันนี้คือส่วนที่การช่วยเหลือเบื้องต้นในส่วนระยะยาวนะครับก็ ในเรื่องการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์บ้านเรือนนะครับก็ต้องกลับเรียนว่า มีบางส่วนนะครับที่เสียหายไม่มาก ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่หรือองค์กรปกครองท้องถิ่นท้องที่เขาก็จะใช้งบประมาณของเขาเองนะครับบางส่วนนะครับ บางส่วนก็ถ้ามันกรณีอย่างพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็มีเป็น เงินจำนวนมากเนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นแถวๆอำเภอชุมตะบงอย่างเงี้ยนะครับเป็นพื้นที่บริเวณเสียหายกว้างประมาณเกือบ ร้อยเกือบสองร้อยหลังคาเรือนเงี้ยนะครับเขาก็จะใช้เงินทดลองราชการช่วยเหลือซึ่ง ในระเบียบเงินทดลองราชการเนี่ยก็ไม่สามารถ ที่จะช่วยได้ทั้งหมดนะครับเพียงช่วยได้บางส่วนซึ่งในวงเงินไม่เกิน สามหมื่น สามพัน บาทนะครับส่วนที่เกินจากนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆว่า ก็ราษฎรต้องช่วยเหลือตนเองนะครับก็ กลับเรียนนี้ครับว่านับตั้งแต่เรื่องการซ่อมแซมที่อยู่นะครับเราจังหวัดได้ใช้เงิน ช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยนะครับก็ในส่วนของอำเภอชุมตะบงกับอำเภอชุมแสงเนี่ยคิดเป็นเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือนแล้วนะครับ คิดเป็นเงินก็ประมาณเกือบล้านบาทแล้วนะครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีการช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนอีกประมาณสี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ แล้วนอกจากนั้นในส่วนที่เหลือทางองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ใช้งบประมาณตัวเองในการช่วยเหลือ นะครับ ในส่วนของถุงยางชีพเนี่ยนะครับ อย่างที่ได้กราบเรียนไปเบื้องต้นเนี่ยเราก็แจกไปแล้วเก้าร้อยกว่าชุดนะครับเป็นเงินก็ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทแล้วนะครับก็กราบเรียนพี่น้องครับว่า ในช่วงของสถานการณ์วาตภัยที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา ซึ่งคิดว่า สิ้นสุดเดือนพฤษภานี้เราก็คงจะ เข้าสู่ฤดู ฝนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีฝนตกอยู่เป็นบางช่วงอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ ก็กราบเรียนว่าเป็นช่วงฤดูเปลี่ยนถ่ายจากฤดูร้อนมาสู่ฤดูฝนเนี่ย ก็อาจจะมีลมกระโชกได้เป็นบางช่วงนะครับก็ต้องฝากพี่น้องช่วยพึงระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของบ้านเรือนนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้แนะนำว่า ก็ควรจะในการซ่อมครั้งนี้ก็ขอให้ซ่อมให้มั่นคงแข็งแรงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปลูกต้นไม้ บังกระแสลมที่มันจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ในระยะยาวต่อไปนะครับก็ฝากกับเรียนพี่น้องครับว่า บางพื้นที่ก็วาตภัยก็ทำให้เกิดความสูญเสีย สรุปแล้ววาตภัยของเราเนี่ยก็มีผู้สูญเสียชีวิตไป หนึ่งรายนะครับหนึ่งรายที่อำเภอลาดยาวนะครับ นะครับก็เกิดจากเหตุที่ แกล้มไปนะครับแล้วก็หัวฟาดพื้นแล้วก็เสียชีวิตไป เกิดจากความตกใจด้วยนะครับที่มีพายุพัดมาแล้วก็ล้มลมพัดแกทำให้แกล้มแล้วก็ ศีรษะฟาดพื้นแล้วก็กระเบินแกป่วยอยู่แล้วด้วยนะครับนอกนั้นก็จะเป็น ความบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยากับพี่น้องประชาชนไป ก็ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องฝากเรียนพี่น้องว่าหากยังตกหล่นหรือยัง ไม่รับความช่วยเหลือเนี่ยก็ขอให้รายงานไปที่องค์กรปกครองท้องถิ่นของท่านก่อนนะครับถ้ายัง รายงานแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวยังไงเนี่ยขอให้ท่าน แจ้งมาที่ท่านในอำเภอแต่ละอำเภอนะครับ แล้วถ้ายังไม่ได้ผลยังไงก็ขอให้แจ้งมาที่ ฝ่ายปกครองฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดนะครับอยู่ที่ศาลากลาง หลังเก่าชั้นสองหรือจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า สี่ สามนะครับ รองผู้ว่าการจังหวัดที่ดูแลงานด้านปกครองและด้านมั่นคงเนี่ยนะครับก็จะช่วยสนับสนุน ช่วยดูแลให้นะครับอันนี้ก็ฝากกับเรียนพี่น้องมา อันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ วันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดพฤษภาเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบให้ผม ได้ประชุมท่านผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นและท่านนายอำเภอ นะครับในในสี่ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ในช่วงแปดร้อยล้านกล้าแปดสิบพรรษามหาราชินี ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการระยะห้าปีนะครับแต่ในปีแรกเนี่ยปีห้าหกเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะปลูกในพื้นที่ของเขต ป่านะครับป่าต้นน้ำป่าอนุรักษ์ นะครับอันนี้แต่ในปีห้าเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะมีการปลูกในพื้นที่ที่เป็นที่สาธารณประโยชน์ต่างๆซึ่งวันนี้ก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้บริหารองค์กรท้องถิ่น ในการที่จะคัดเลือกพื้นที่นะครับแล้วก็ของงบประมาณมาเพื่อจะปลูก ป่านะครับปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้เป็นร่มเงาแล้วก็รวมทั้งอย่างที่ได้กลับเรียนไปแล้วอาจจะบังกระแสลม ในกรณีช่วงเกิดพายุฤดูร้อนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่วันนี้ได้ชี้แจงร่วมกับทางหน่วยงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องที่สองวันนี้ที่ได้มากราบเรียนก็คือ กรณีของปัญหาไฟดับ และก็ สภาวะการเตรียมพร้อม ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น ในกรณีที่อาจจะมีไฟดับเกิดขึ้นนะครับอันนี้เกิดเหตุจากไฟดับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาที่ จังหวัดภาคใต้นะครับในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำความเข้าใจว่า มันเกิดสาเหตุจากฟ้าผ่าขึ้นมานะครับแต่ว่า ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ย วันนี้ก็ได้เชิญทางท่าน หัวหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วน ฝ่ายผลิตนะครับของประจำจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยได้มาชี้แจงว่า ไฟฟ้าในส่วนของนครสวรรค์เราเนี่ยจะรับมาจากสองส่วน ส่วนแรกคือไฟฟ้าที่มาจากแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับเป็นโรงงานถ่านหินเป็นโรงงานไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งอันเนี้ย ไฟฟ้าส่วนนี้จะมาเก็บไว้ที่ สถานีไฟฟ้า ฝ่ายผลิตที่อำเภอท่าตะโก นะครับและก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่เราจังหวัดนครสวรรค์เรารับมาจากเขื่อนสิริกิติ์และก็เขื่อนภูมิพลอันนี้ก็จะมาสำรองไฟไว้บริเวณแถวๆเยื้องๆกับบริเวณ โลตัสนะครับ ห้างสรรพสินค้าโลตัสซึ่งมีสถานีไฟฟ้าตรงใกล้ๆโรงเรียนพลตำรวจนะครับก็กลับเรียนว่านี่คือสองส่วนที่ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เรา ซึ่งวันนี้ท่านหัวหน้าสำนักงานเนี่ยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่า ของเราเนี่ยถ้าเกิด จุดใดจุดหนึ่งมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าดับเนี่ย ก็จะสามารถถ่ายไฟฟ้าจากอีกจุดหนึ่งมาช่วยได้เช่นกรณีที่ ในส่วนของนครสวรรค์ดับเนี่ยก็อาจจะเอากระแสไฟฟ้าที่ผลิตมาจากแม่เมาะที่มาเก็บไว้ที่ท่าตะโกเนี่ยส่งมาช่วยที่นครสวรรค์ได้ ก็เป็นแผนการอย่างหนึ่งนะครับที่ เป็นมาตรการในการที่จะช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน และก็กรณีที่เกิดไฟฟ้าดับนะครับแต่อันนี้เนี่ย ทางจังหวัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ ก็กำลังให้สำ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับในการที่จัดทำแผนเผชิญเหตุนะครับแผนเผชิญเหตุในการป้องกันถ้าเกิดกรณีเกิดไฟฟ้าดับในจังหวัดขึ้นมาเนี่ย นะครับแล้ว สมมติมันสมมติเหตุการณ์อาจจะต้องสมมติเหตุการณ์ว่าทั้งสองสถานีเนี่ยไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับเราจะช่วยจุดไหนก่อนนะครับจุดเช่นโรงพยาบาล นะครับหรือว่าจุดที่เป็นเกี่ยวกับ สาธารณูปโภคสาธารณูปการที่สำคัญที่พี่น้องประชาชนต้องใช้ประโยชน์ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้พวกนี้จะขาดกระแสไฟฟ้าไม่ได้เลยนะครับพวกโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับพวกสถานีตำรวจอย่างเงี้ยนะครับพวกแหล่งสถานที่ที่เป็น โทรศัพท์ไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้นะครับเป็นแหล่งที่ต้อง โทษนะครับเป็นแหล่งเช่นไฟ ประปานะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์การสื่อสารพวกเหล่านี้เนี่ยคงจะต้องมีกระแสไฟฟ้าสำรองหรือจะมี ตัวที่จะช่วยให้ สามารถที่จะอย่างน้อยกระแสไฟฟ้าดับก็ยังมีการสื่อสารกันได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เรากำลังให้ทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดได้จัดทำแผนเผชิญเหตุนะครับเรียงลำดับความสำคัญ สถานที่ที่อย่างน้อยเมื่อเกิดเหตุไฟดับขึ้นมาจะต้องจุดไหนที่ยังต้องมีสิ่งเหล่านี้ต้องมีกระแสไฟเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับความช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่วันนี้ได้ประชุม เรื่องที่สามก็ประชุมเรื่องการเร่งรัดการใช้จ่ายเงินแก้แก้ไขปัญหายาเสพติด ให้กับผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่น ซึ่งในตอนนี้เนี่ย ปีนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้จัดสรรเงินมาให้กับ องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยในเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสามลักษณะนะครับลักษณะแรกคือเรื่องของ การบำบัดผู้ติดยานะครับอันนี้คิดเป็นรายหัวให้นะครับหัวละประมาณ สองพันห้าร้อย บาท นะครับอันที่สองคือติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี นะครับในหมู่บ้านชุมชนที่เสี่ยง นะครับซึ่งตอนนี้เราคัดเลือกไว้อำเภอละหนึ่งจุดนะครับหมู่บ้าน หนึ่งละหนึ่งจุดนะครับเอาไม่โทษครับไม่ใช่หนึ่งจุดครับเป็นว่าติดตั้งทั้งหมู่บ้านเลยแต่เป็นหมู่บ้านที่มีความเสี่ยงสูงในเรื่องของยาเสพติดมากนะครับซึ่งแต่ละอำเภอจะมีอำเภอละหนึ่งหมู่บ้านนะครับซึ่งตรงนี้เราได้กำหนดไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือโครงการ ได้อุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางกระทรวง ไอ ซี ที ได้กำหนดสเปคของกล้อง ซี ซี ที วี มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เร่งรัดให้ทางผู้บริหารเนี่ยได้ดำเนินการตามสเปคของเครื่อง ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งในบ้านที่เสี่ยงและนอกจากนั้นเนี่ย ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็ได้บอกว่า ถ้าชุมชนใดนอกจากสิบห้าหมู่บ้านในแต่ละอำเภอแล้วเนี่ยที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ให้ทำเรื่องขอเป็นกรณีพิเศษได้ก็พร้อมที่จะจัดสรรเงินให้นะครับอันนี้เช่นอย่างเช่นสมมุติว่า หนองกระโดนอำเภอเมืองหมู่หนึ่งมีเป็นบ้านเป้าหมายแล้วใช่ไหมครับหมู่สิบหกอาจจะเป็นเพิ่มมาขออีกก็ก็ทำได้นะครับก็รีบส่งผ่านท่านนายอำเภอมาแล้วก็มาที่สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดและนอกจากเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี แล้วนะครับวันนี้ก็ยังพูดถึงเรื่อง ว่ามีลานกีฬาในวงเงินประมาณสามล้านบาท นะครับให้ลูกหลานถ้าเรามีพื้นที่ว่าง นะครับแต่ว่าอยากจะสร้างสนามกีฬาให้เด็กเล่นเป็นศูนย์กีฬาให้เด็กเล่นเพื่อ ไม่เอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดนะครับก็สร้างสนามกีฬาเป็นศูนย์กีฬาให้เด็กในวงเงินสามล้านบาทก็ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ยินดีนะครับที่จะจัดพิจารณาจัดสรรให้ให้ท้ององค์กรปกครองท้องถิ่นในการที่จะของงบสนับสนุน มาสร้างลานกีฬาเพื่อต่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับเด็กลูกหลานเราเช่นสนามกีฬาสนามเปตองสนามวอลเลย์บอลนะครับหรือสนามบาสเกตบอลอะไรพวกนี้นะครับก็ ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ จะพิจารณาจัดสรรก็เป็นในสามลักษณะแล้วอีกอันสุดท้ายคือเรื่องการฝึกอาชีพด้วยนะครับก็สรุปแล้วก็คือมีหนึ่ง บำบัดผู้ติดยาสองการฝึกอาชีพในการบำบัดนี้ก็มีการฝึกอาชีพด้วยนะครับ แล้วก็สองก็คือเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี สามก็คือเรื่องของลานกีฬานะครับอันนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในส่วนที่เกี่ยวกับผู้บริหารขององค์กรท้องถิ่นในเรื่องสุดท้ายครับในเรื่องสุดท้ายวันนี้ที่ท่านผู้ว่าได้ ให้เชิญผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นมาประชุมก็คือ เรื่องของการ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการที่องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยกำลังเรียกร้องรัฐบาลในการที่จะขอให้จัดสรรเงิน อุดหนุนทั่วไปนะครับให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่น ใน ใน วงเงินประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลเองเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้แล้วนะครับว่า รัฐบาลต้องจัดสรร ให้องค์กรท้องถิ่นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในขณะนี้รัฐบาลจัดสรรให้ อยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับซึ่งก็องค์กรท้องถิ่นก็บอกว่าปีนี้ปีห้าเจ็ดเนี่ยขอให้ยันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าทาง รัฐบาลเองก็มีความจำเป็นในเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับก็ได้ เชิญประชุมองค์กรปกครองท้องถิ่นตัวแทนองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับทั้งเทศบาลทั้งอบต ทั้งอบจไปคุยกันแล้วโดยท่าน พระท่านรัฐมนตรีวราเทพนะครับรัตนากรเป็นประธานในการประชุมร่วมกันสามฝ่ายเนี่ย ก็ได้ทำความตกลงว่าในก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งบประมาณใหม่เนี่ยนะครับก็จะ พิจารณาให้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับในปีต่อๆไปก็จะเพิ่มขึ้นเป็นแบบก้าวกระไดก้าวบันไดขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะให้ทีเดียวถึงสามสิบเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสถานภาพเรื่องของฐานะทางการเงินของรัฐบาลด้วยเนื่องจากรัฐบาล ก็ต้องใช้เงินบางส่วนนะครับไป พัฒนาสาธารณูปโภคสาธารณูปการในโครงการใหญ่ๆหลายโครงการอยู่นะครับอันนี้ก็ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ตกลงกันก็ ก็ปรากฏว่าทางจังหวัดเราก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับก็มีผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นบางส่วนนะครับที่ที่เข้ากรุงเทพซึ่งคาดเราจังหวัดเราคาดว่าน่าจะไม่ไม่เกินห้าสิบคนนะครับซึ่งก็เป็นไปตาม การขอร้องที่เราจังหวัดได้ขอร้องไว้นะครับว่าถ้าจะไปก็ขอให้ไปเป็นตัวแทนนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คนผมดูแล้ววันนี้ประเมินแล้วก็น่าจะไม่เกินสัก สามถึงสี่สิบ คนนะครับที่เข้ากรุงเทพไปนะครับก็ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยดี นะครับก็ ฝากกราบเรียนว่านี่คือเป็นประเด็นเรื่องใหญ่ๆที่ วันนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็อยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ สี่ด้านนะครับที่ได้ชี้แจงไปก็ปรากฏว่าก็ทุกท่านก็ให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ ในนามของท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ขอบพระคุณท่านผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นทุกท่านที่ได้มาร่วมประชุม แล้วก็ได้รับทราบนโยบายแล้วก็ไปเร่งปฏิบัติโดยเฉพาะเรื่องของ การแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับในเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี ก็ดีลานกีฬาก็ดี การบำบัด จัดทำค่ายผู้ติดยาเสพติดก็ดีก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาล เป็นนโยบายที่สำคัญที่เร่งด่วนที่รัฐบาลยังต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและก็จริงจัง ก็ฝากขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับขอบพระคุณครับ